สาวเขมรโพสต์ข้อความ พร้อมกับอีโมจิหัวเราะลงสื่อโซเชียล ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้สูญเสีย ขอแสดงความเสียใจค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนล เนื่องจากที่มีอุบัติเหตุรถบัสที่ประสบอุบัติเหตุในประเทศไทย ก็ได้มีสาวกัมพูชาออกมาโพสต์ว่า ชาวไทยตายอีกแล้ว พร้อมกับใส่อีโมจิหัวเราะ โดยเขียนเป็นภาษาไทย และมีคนไทยเข้าไปถล่มด่า ตอนนี้บล็อกโปรไฟล์ไปแล้ว ทุกคนก็ทราบว่ามันคืออุบัติเหตุ มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ในโลกใบนี้ ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมประเทศนี้ถึงเจริญลง เพราะมีแต่คนมีจิตใจที่ต่ำกว่าสัตว์โลกอื่นๆ และอาจจะบ่งบอกได้ว่านี่คือสิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เผลอๆ วงศาคณาญาติอาจลี้ภัยมาอยู่ที่ค่ายอพยพที่ไทยก็ได้ หรือมันจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่า มันเป็นปกติของคนประเทศนี้ มีชั่วโมงเรียนเพียงวันละสองชั่วโมง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยากที่จะหาความเจริญทางด้านจิตใจ การที่มาหัวเราะเยาะคนอื่นในขณะที่ทุกคนในประเทศกำลังไว้อาลัย มันสมควรแล้วเหรอ ที่จะมาแสดงพฤติกรรมอย่างนี้ ก็หวังนะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่คุณรัก ประเทศที่ไม่ไม่พัฒนาบุคลากรก็เป็นแบบนี้แหละ คุณจะเคลมอะไรของไทย ไม่เคยใส่ใจ แต่วันนี้คนไทยต้องสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง คุณยังมีแก่ใจมาหัวเราะ คิดว่าสาวคนนี้น่าจะอยู่ไทยนะ ฝากนายจ้างดูแลพฤติกรรมของเธอ เพราะเธอแสดงพฤติกรรม ไม่น่ารัก ไร้จิตสำนึก กรรมจะตามหาเอานะ เหมือนกับดินแดนมหัศจรรย์นั่นแหละ คนไทยทุกคน ล้วนสะเทือนใจ แต่คุณกลับมาทำแบบนี้ เขาถึงบอกว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่จิตใจยิ่งสำคัญกว่า ก็อย่างว่าแหละ เวลาเรียนมีแค่สองชั่วโมงต่อวัน วิชาจริยธรรมเลยไม่กระดิก เลยเป็นได้แค่บัวใต้น้ำที่ไม่มีโอกาสโผล่พ้นน้ำ แตกต่างกับคนไทย กับเขมรตอนนี้ เขมรจัดงานลอยกระทง ผู้คนเหยียบกันตายตั้งเยอะแยะ คนไทยไปแสดงความเสียใจ แต่กลับมาหัวเราะเยาะชอบใจในอุบัติเหตุของนักเรียน ถ้ามันเกิดขึ้นกับคนที่คุณรัก หวังว่าคงจะหัวเราะจนโลกแตกเลยสินะ หรือว่าตอนที่ถูกล้างเผ่าพันธุ์ เธอคงจะดีใจมากๆเลย มันสะท้อนให้เห็นถึงพื้นฐานสภาพความเป็นอยู่ ไม่ต่ำทรามก็ไร้จริยธรรม กำพืชมาจากไหน หัวเราะสะใจกับความสูญเสีย ถึงได้มีจิตใจที่อำมหิตได้ขนาดนี้ คุณคงจะลืมไปแล้วว่าที่บ้านคุณมีทุ่งสังหาร มีพิพิธภัณฑ์ หัวกะโหลก ภาคภูมิใจไหมที่มีสิ่งนี้ ทีหลังก่อนจะโพสต์อะไรหรือเยาะเย้ยใคร ส่องกระจกมองตัวเอง จะได้บ่งบอกถึงเบ้าหน้าของตัวเองนะ สาวคนนี้คิดว่าอยู่ในไทยค่ะ คิดว่าอยู่ในไทย เพราะว่าเธอเขียนโพสต์ด้วยภาษาไทย หน้าตาก็น่ารักดีนะ แต่จิตใจสกปรก คนเขากำลังโศกเศร้ากันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่เธอกลับมีหน้ามานั่งหัวเราะ อยากรู้จังว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเอง จะหัวเราะเป็นภาษาอะไร คงขำมาก คงชอบใจมากที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองแบบนี้ อย่าทำนิสัยที่มันสื่อถึงสันดานต่ำๆ อันที่จริงอ่ะ มีคนไทยเข้าไปด่าเธอเยอะมากนะคะ แล้วก็ด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างจะหยาบคาย ซึ่งแอดมินก็ไม่สามารถที่จะนำมาเสนอให้ฟังได้นะคะ ก็อยากจะเตือนอีกครั้ง อยู่ให้เป็นเถอะนะ อย่าใช้ความรู้ความสามารถที่มันมีเพียงเล็กน้อยของตัวเอง มาโพสต์แซะในเรื่องที่ไม่สมควร ในเรื่องที่คนไทยเขากำลังโศกเศร้าเสียใจ อย่าทำเลย มันไม่ได้น่ารักสำหรับตัวเธอหรอกนะ ทำให้คนอื่นเขาจะมองว่า กา ไม่ว่าจะเอาขนหงส์มาเสียบแซมยังไง สำเนียงที่ร้องออกมาก็กาทุกคำ นะ มันต่ำ อย่าทำเลย สิ่งที่มันไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด อยู่เฉยๆ จะน่ารักกว่า คนอื่นเขาโพสต์เสียใจไว้อาลัย ต่างกับเธอที่มาโพสต์แบบนี้ แถมมีอีโมจิหัวเราะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียอีกครั้งนะคะ พอได้รับชมข่าว มันจุกจริงๆค่ะ นั่งดูข่าวไปบางครั้งปัดโทรศัพท์หนี เพราะทนไม่ได้ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ